สวัสดีครับ ผมจุ่มริมบึงนะครับ วันนี้ก็จะไปซื้อของทำบุญบ้านเด็กกำพร้าครับ เพราะว่าทำบุญก่อนวันเกิดผมวันหนึ่งครับพรุ่งนี้วันเกิดผมวันที่19ครับ
ไปบริจาคของ
ไปทำวันที่ อะไรวะ
17
17ครับ ครับทำบุญก่อนวันเกิดครับ
ค่ะ เราก็เลยถือโอกาสอัด YouTube เพื่อแบบเก็บไว้ดูอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวไปซื้อของกันโอเค
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะครับ เราก็จะซื้อแปรงมาให้เด็ก แล้วก็ซื้อกระมัง แล้วก็ซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่ม
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรมั่ง
ครับ ตอนนี้เราก็จะมาหาซื้อมาม่านะครับ
เดี๋ยวเราไปดูตอนเราซื้อเสร็จเลยบนหลังรถนะคะ
ครับ วันนี้เราก็มาถึงวัดแล้วเราก็มาทำบุญก่อนวันเกิดผมนะครับวันเกิดผมวันที่19 เมษายนนี้ก็มาทำบุญกันมาถวายของให้วัดมาดูกัน อันนี้ก็รถตู้ก็เป็นคันที่2นะครับของมากับที่บ้านครับมากับพวกญาติที่บ้าน ตามจริงจะมาบริจาคเด็กแต่เขาบอกว่าเด็กกลับบ้านครับ
ก็เลยเหลือแค่3คน
ใช่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะไปให้เด็ก อีกคนละ100ครับเพราะว่าเขาบอกว่าเด็ก กลับบ้านก็มีเด็กอยู่แค่3 คนเราก็ไปให้เขาแค่300นะ โอเคนั่นเรียกเด็กให้หนูดิ เรียกมา
นี่เดี๋ยวกูไปนอนโรงพยาบาลแล้วมึงจะหนาว
ทีนี้เราก็ให้แม่ไปตามเด็ก ให้แม่ไปตามเด็กให้ผมใช้แม่เก่าปะ
ไปลูกเนี่ยหาเรื่องดีๆลูก เขาเรียก
นี่ครับ
จุ่มริมบึงอ่ะ
แล้วก็เอามาให้
ตามอะไรนะ
ครับ ครับ
ไปโรงเรียนลูก
ครับ แล้วแค่นี้ครับแล้วเราก็ไปหาข้าวกินกันดีกว่าหิวข้าวแล้ว ใช่ ก็หลังจบไปแล้วครับการทำบุญก่อนวันเกิดของผมนะครับ ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ